นี่ปัญหาคุณสมบัติของสวเนี่ยซึ่งความจริงกกตควรจะสืบสวนสอบสวนและมีคำสั่งเสียก่อนรับรองมันก็จบไปถูกไหมครับแต่นี่กกตรับรองหมดทั้งแผงเลย
ค่ะ อืม
มันเลยมาเป็นอย่างนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นวิบากกรรมที่จะมากระทุ้งกกตอยู่ตลอดเวลาว่าคุณรับรองมาได้ยังไง
เนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดนะ
วันนี้วุฒิปลอมสวปลอมอาชีพปลอม
เออ เออ
อาชีพปลอมในปัญหาคุณสมบัตินะครับ แต่ว่าตำแหน่งประธานก็จะมีคนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นคณะอย่างเช่นคณะทำงานของรองประธานสภา
อืม
ตำแหน่งที่ปรึกษาตำแหน่งเลขาตำแหน่งคณะทำงานเนี่ยตำแหน่งผู้ช่วยเนี่ย ซึ่งก็เป็นเงินเดือนก็ได้เอาสมุนบริวารเข้ามากินเงินเดือนต่อนะครับ
อืมโอ้กินเรียบ
มันก็เท่ากับได้เท่ากับเอาพรรคพวกมากินเงินเดือนหลวงสักสิบยี่สิบคนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ได้อีก แล้วมันเป็นการสร้างเครือข่ายขึ้นมาอีก
อ๋อ
มันต้องอยู่ที่ว่าสำนักพวกกลุ่มปลาหมอคางดำเนี่ย
อ๋อ
ถือว่าตัวเองมีเสียงมากก็จะกวาดหมดทั้งประธานและรอง
อืมอืม
ก็ดี มันจะได้เจ๊งกันเร็วๆหรือไม่ก็แบ่งนะครับประธานก็เป็นของกลุ่มคางดำ รองประธานคนละคนก็แบ่งกันไปถ้าอย่างนี้ก็ยังเรียกว่าประนีประนอมหน่อย
เออ ใช่ เพราะว่าอย่างดูสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย อย่างน้อยๆ เราก็ยังมีเหมือนฝั่งฝ่ายค้านถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ไปทำหน้าที่เป็นรองประธานมันก็จะคล้ายๆกันกับถ้าเออถ้าสั่งฝั่งสวอ่ะ
ใช่ คือถ้ารู้ธรรมเนียมเนี่ยก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับแต่บางคนบางทีไม่แน่นี่ครับมันในมีข้างมากแล้วกูกวาดเรียบหมดเลย
อืม อืม
และอย่างคุณแอนพูดเนี่ย
อืม
ว่าแหมฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่แล้วยุบฝ่ายค้านแล้วมันก็ไม่มีอยู่ดีอ่ะอ่า
ครับ
อืมอืมทีนี้สมมุตินะคะในส่วนของสวเนี่ยจากที่ท่านไพศาลดูแล้วเนี่ย หลังจากนี้เราจะได้เห็นเรื่องของการตัดสิทธิ์อะไรต่างๆไหมคะเพราะว่าคนที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเนี่ย
คือวันนี้ปัญหาคุณสมบัติของสวเนี่ยซึ่งความจริงกกตควรจะ สืบสวนสอบสวนและมีคำสั่งเสียก่อนรับรองมันก็จบไปถูกไหมครับแต่นี่กกตรับรองหมดทั้งแผงเลย
ค่ะ อืม
มันเลยมาเป็นอย่างนี้
อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นวิบากกรรมที่จะมากระทุ้งกกตอยู่ตลอดเวลาว่าคุณรับรองมาได้ยังไง
เนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดนะ
วันนี้วุฒิปลอมสวปลอมอาชีพปลอม
เออ เออ
อาชีพปลอมในปัญหาคุณสมบัตินะครับ
เออ
อย่างที่ว่านายกสมัครในนามกลุ่มพลังงานอย่างเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ได้เขาเรียกว่ากลุ่มอาชีพนั่นหมายความคุณต้องมีอาชีพหลักของคุณต้องอยู่ในกลุ่มพลังงาน และกลุ่มพลังงานคืออะไรไม่ไม่ใช่คนเติมน้ำมันรถนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ขาดคุณสมบัติเนี่ย มันก็ต้องถูกเพิกถอนตั้งแต่ต้นแล้วแต่กกตไม่ไม่ได้ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนตรงนี้และปล่อยมาถึงวันนี้แล้วถ้าต่อไปนี้รณรงค์เร่งสืบสวนสอบสวนนะครับ
อื ม อืม
สมมติสั่งว่าเอาละนายกนายขอนายคอสิบคนขาดคุณสมบัติพ้นหน้าที่ไป แล้วจะเลือกตั้งเอาสำรองขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ที่ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ถูกเพิกถอนเนี่ยมันไม่ควรจะเข้ามาแต่ต้นแล้วมันไปเลือกอะไรต่ออะไรมาเยอะแล้วเนี่ย
อืม เออ
ก็เท่ายอมรับผลที่เขาเลือกถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่มันจะมีปัญหาอะไรเยอะแยะตามไปหมดมันบ้านเมืองเราเนี่ยจึงอาจจะเข้าตาจนอีกครั้งหนึ่งเพราะปัญหากฎหมายที่ไอ้นักไสยศาสตร์มันสร้างไว้เนี่ย
อืม อืม
คือพวกนักไสยศาสตร์นี่มันจะสร้างล็อกทางกฎหมายไว้ให้ติดให้ประเทศติดลมไปไม่ได้เพื่อให้มีการยึดอำนาจเพราะเมื่อมีการยึดอำนาจนะครับเราดูมาได้ห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่มียึดอำนาจนะครับพวกกระบวนการไสยศาสตร์เนี่ยจะจัดส่งสวเข้าไปเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ จะมีพวกสวเป็นของตัวเองเนี่ยควบคุมกิจการของสวมา
เออ
โดยตลอด
อืม